กันชนหน้า Hamer บันไดข้าง Hamer ตะแกรง Hamer กันชนท้าย Hamer แล้วก็ roll bar เหล็ก สวัสดีค่ะ มาพบกับปูเช่นเคยนะคะ ปูจากช่อง Pu Matcha Channel ค่ะลูกค้าค่ะ วันนี้ปูพาลูกค้ามาชมรถเช่นเดิมค่ะ แต่ต้องบอกว่ารุ่นที่ปูจะมาชมเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีณตอนนี้กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าปูจะไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้ เพราะวันนี้แต่งเต็มคันกันเลยทีเดียว ก็ต้องรีวิวมาให้ลูกค้าดูกันก่อน จะต้องเอาออกไปวิ่งที่กาญจนบุรีเลยนะคะ ลูกค้ามาไกลกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคันข้างหลังของปูนะคะ จะเป็นรุ่น Ranger Wildtrak มาในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ มาที่ราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เป็นสีเทาสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ออปชันของเขาเนี่ยระบบความปลอดภัยมาด้วย Airbag ทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ระบบป้องกันรถคว่ำนะคะ ถอยจอดอัตโนมัติ พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามาให้เช่นกันค่ะ มาดูกันว่าคันนี้ปูแต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะมาด้วยแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากด้านหน้าฝากระโปรงเลยค่ะ ปูใส่ให้เป็นทรงฟิตเช่นเดิมค่ะลูกค้าค่ะ แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าพี่ไม่ขอมีสัญลักษณ์อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ บนฝากระโปรงปุ๊กก็จัดให้ค่ะ ก็จะดูสวยดูเด่นไปอีกแบบค่ะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัดสีดำด้านเช่นเดิมนะคะ ส่วนไฟหน้าของเขานะคะ ลูกค้าขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี พร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้อยู่แล้วนะคะ ปูจัดครอบไฟหน้าให้ทุกคันอยู่แล้วค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นพรีเมียมเลยทรง Raptor นะคะ Ford ตัวใหญ่นะคะปูก็เพิ่มไฟ แอล อี ดี สาม จุดให้กับลูกค้าเป็นของ F Sport ค่ะ ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าจะติดหรือไม่ติดก็ได้ แต่ผู้ว่าติดไปแล้วก็จะดูเด่นด้านหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ ชุดแต่ง Hamer กันเลยนะคะ เป็นชุดที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าของปูนี่ใส่อยู่ที่แบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าใส่ออกมาจะดูดุดันมากๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ใส่ให้เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าขามาพร้อมกับเว้น เซ็นเซอร์ของระบบเบรกอัตโนมัติมาให้เช่นกันค่ะ ห่วงแดงก็มีให้ค่ะ ลูกค้าขามาพร้อมกับชุดใหญ่ที่มา ครบครันทุกอย่างเลยนะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยส่วนด้านหน้าผู้บอกเลยว่าเห็นแล้วเด่นแล้วดูแบบสวยงามมากๆ ส่วนด้านล่างก็จะมีแคร้งกันกระแทกมาให้อยู่แล้วนะคะ พร้อมกับหูด้านแรงของสีแดงของตัว Hamer เช่นกันค่ะ มาดูด้านข้างกันค่ะลูกค้าค่ะ ด้านข้างนะคะกันชนหน้า Hamer แน่นอนค่ะ ต้องมาคู่กับคิ้วล้อแบบมีหมุดนะคะ เพราะจะเพิ่มความดุดันเข้าไปอีกนะคะ โดดเด่นด้วยล้อนะคะปูเปลี่ยนให้เลยนี่เลยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็น ล้อของเลนโซของแท้เลยค่ะ ลูกค้าขานะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ เป็น เค โอ ทู ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวหนังสือสีขาวเพิ่มความโดดเด่นให้ของตัวล้อดูดุดันไปอีกนะคะ ลูกค้า ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างลูกค้าเลือกได้หลายรูปแบบเลยค่ะ เช่นกันค่ะกับคันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้เน้นโชว์สีด้านข้างแต่ใส่สติกเกอร์ลายที่ลูกค้าออกแบบมาเองเลยนะคะ มีคำว่า วายแทค นะคะ จากอันเดิมแล้วก็เพิ่มเติมให้ดูโดดเด่นคู่กันกับ ตัวรองมือที่ปูใส่ให้คำว่า Ranger ตัวแดงนะคะ ดูแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ขยับมาด้านล่างหน่อยค่ะลูกค้าค่ะ บันไดข้างปูก็จัดให้ค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตกันเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างของ Hamer ค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีไฟส่องสว่างตรงใต้บันไดมาให้นะคะ งานนี้ลูกค้าก็เลือกใช้ แต่งกันเยอะเลยเหมือนกันกับกันชนหน้าของเขาอยู่แล้วนะคะ สำหรับรุ่นเจ้า วายแทค รุ่นนี้นะคะ ครอบด้านข้างเขาจะมีเป็นสีดำเงามาให้อยู่แล้วค่ะ มาพร้อมกับกระจกด้านข้างก็จะดำเงา แต่สำหรับรุ่นเจ้า วายแทค นะคะ เขาจะมีคำว่า Bi-Turbo อยู่แล้วเป็นสัญลักษณ์ให้ได้รู้กันว่ารุ่นนี้เป็นตัวขับสี่ท็อปสุดเลยนะคะ มาดูไอตัวเด่นอีกคันนึงอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Hamer นะคะ เป็นตะแกรง Hamer เลยค่ะ เป็นรุ่นที่อีกรุ่นหนึ่งของ Hamer ที่ลูกค้าติดกันก็ค่อนข้างเยอะเป็นคันที่สองแล้วที่ลูกค้าของปูได้เลือกรุ่นนี้มาติดตั้งนะคะสำหรับเจ้า วายแทค ก็จะมีราวหลังคามาให้อยู่แล้วค่ะ ลูกค้าขาสามารถใส่ตะแกรงบรรทุกของได้ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ ส่วน กันศาสตร์ปุ๊ก็มีใส่ให้ค่ะกันศาสตร์ก็จะใส่ให้ทุกคันอยู่แล้วเพื่อลูกค้าใช้งานเปิดรถกระจกลงระบายความร้อนนะคะ มาดูสวยๆด้านหลังกันค่ะลูกค้าค่ะ อีกรุ่นนี้นะคะ roll bar รุ่นนี้สวยมากๆเลยค่ะ ผู้เห็นงานจริงนะคะ แต่อันนี้จะเป็นของออฟโรดนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะลูกค้าค่ะนะคะ มีไฟ แอล อี ดี นะคะ สองจุดด้านข้างพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงกลางมาให้เลยค่ะ การใช้งานก็คือลูกค้าเวลาถอยหลังนะคะ ไฟจะส่องแสงสว่างของตัวรถให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายนะคะ ลูกค้าขาปุ๊เพิ่มนะคะ เป็นครอบสีดำด้าน Ford ตัวใหญ่เพิ่มความสวยงามให้กับฝาท้ายตัวด้านหลัง รุ่นนี้จะมีตัวผ่อนแรงอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าค่ะก็จะใช้งานง่ายตัวเล็กๆเหมือนปูก็จะแบบขยับ แล้วก็ใช้มือเดียวปิดได้เลยนะคะ อีกงานค่ะลูกค้าค่ะจะสังเกตว่าขอบปกติแล้วรุ่นนี้จะมี sport bar มาจากโรงงานเราถอดแล้วก็ใส่ roll bar เหล็กให้ลูกค้า ปุ๊ก็จะมีงานขอบพลาสติกนะคะ ใส่ให้กับลูกค้าเพื่อป้องกันรอยต่างๆของตัวรถเป็นยังไงคะ ปุ๊ใส่ให้ทุกงานเนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เลือกให้ได้อย่างพรีเมียมจริงๆ ส่วนไฟท้ายนะคะ ปุ๊ใส่ให้เป็นไฟรมดำนะคะ แอล อี ดี ตัว C ค่ะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวปุ๊เปิดไฟให้ดูสักครู่นะคะ บอกเลยลูกค้าค่ะว่าใส่ออกมาเนี่ยไฟรุ่นนี้จะสวยค่ะ ลูกค้าของปูเนี่ยจะเลือกใช้บริการกันค่อนข้างเยอะเปลี่ยนเยอะหลายคันเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะดูโดดเด่นของตัวท้ายคันด้านหลังก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยหลัง หรือไฟหน้าก็จะดูได้อย่างชัดเจนนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้าขาด้านล่างนะคะกันชนปุ๊ก็เปลี่ยนให้เป็นชนกันชนของ Hamer ค่ะ มีห่วงแดงให้มาเช่นเดิมนะคะ ลูกค้าใช้งานในไร่ที่กาญจนบุรีเลยก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวลากทรงบอลนะคะ สามารถลากได้อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วแต่อเนกประสงค์ลูกค้าจะไปใช้งานแบบไหนนะคะ ขอให้ลูกค้า request มาค่ะ คันนี้ก็เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะใส่นะคะ ลูกค้าขาใส่กันชนหน้า Hamer บันไดข้าง Hamer ตะแกรง Hamer กันชนท้าย Hamer แล้วก็ roll bar เหล็ก ทุกงานปูเลือกให้เป็นเกรดพรีเมียมกันเลย แล้วก็ใส่ใจในการติดตั้งทุกขั้นตอนกันเลยทีเดียวจะมีการ connect อยู่กับลูกค้าตลอดเวลาว่ารถมีการตกแต่งไปถึงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ซื้อรถกับปุ๊มั่นใจได้ว่างานดีงานเจ๋งงานเจ๋งเลยนะคะ สายออฟโรดสายลุยนะคะ พลาดคลิปนี้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสนใจเป็นแคมเปญแบบไหนอยากได้แบบนี้เลยโทรกิ้งกลางมาคุยกันค่ะ ผู้ยินดีให้บริการไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ต้องการซื้อรถใหม่ที่กำลังมองหาใช้งานอยู่ หรือลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้ว และต้องการแต่งใหญ่แบบนี้ปุ๊ก็ยินดีนะคะ คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ ลูกค้าค่ะปุ๊สัญญาว่าจะนำรถแต่งหล่อแต่งลุย แล้วก็แคมเปญที่น่าสนใจมากๆให้ลูกค้าเช่นเดิม คลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ